สวัสดีครับแฟนๆตลอดเที่ยวทั่วไทยแล้วก็แฟนเพจตลอดชมวัวลานนะครับ อ่าวันนี้ผมพาทุกท่านนะมาชมแม่เหล่าวัวลานของอีกเจ้าหนึ่งนะครับของจังหวัดเพชรบุรีนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็คือบ้านมะขามโพงนะครับอำเภอแก่งกระจานนะครับ อ่า ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นแฟนคลับหรือที่ท่านมา ซื้อวัวของเจ้านี้น่าจะเห็นหน้าแล้วน่าจะพอรู้จักนะครับท่านนี้ก็คือ
อ้อมะขามพงครับ
อ้อมะขามโพงเนาะครับสวัสดีครับอ้อครับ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 ต้องขอขอบคุณอ้อมากนะครับที่อนุญาตให้ทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยมาทำการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับแม่เหล่าวัวลานนะครับ
ครับ ครับ
เห็นบอกว่ามีวัวลานด้วย
ครับมีวัวลานด้วย
วัวลานนะครับเป็นเป็นลูกเกิดทั้งหมดเลย
ลูกเกิดครับ
นะครับ นะครับ ตามที่ผมได้ข้อมูลมานะครับแม่เหล่าวัวลานของอ้อมะขามโพงนี่ก็เห็นบอกว่า ลูกเกิดที่เกิดจากคอกนี้ที่เราขายออกไปนี่ ตั้งแต่ลูกแอร์เลยกี่เดือนลูกแอร์ที่ขายออกไปเนี่ย
ใช่ครับ ห้าเดือนครับ
ห้าเดือน
สี่เดือนห้าเดือนขึ้นไป
สี่เดือนห้าเดือนบอกราคาได้ไหมราคาเท่าไหร่ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำสตาร์ทที่สองหมื่นห้าขึ้นครับ
สองหมื่นห้าขึ้น
ครับ
โอ้โหนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็น อ่าลูกแอร์ของแม่เหล่าวัวลานอีกเจ้าหนึ่งนะครับที่ผมไปถ่ายถ่ายมาที่ว่าเริ่มสตาร์ทลูกแอร์นี่ตั้งแต่ พูดง่ายสองหมื่นห้าขึ้นไปเลยก็หมายความว่าแม่เราของอ้อมะขามโพงเนี่ยต้องมีแม่เราดีๆ
ครับ
พอเปิดเผยได้ไหมว่าได้มาจากไหนบ้างแม่เราของอ้อมะขามโพง
ใช่ ดั้งดั้งเดิมครับ
ดั้งเดิมก็คือจากจาก
เป็น ครับ
ของอ้อมะขามโพงเนาะ
ส่วนมากจะดั้งเดิม
ส่วนมากเป็นดั้งเดิมใช่ไหมแต่ที่ซื้อเข้านี่
ครับ น้อยครับ
น้อยก็คือน้อยส่วนน้อยเนาะ
ครับ
ก็คือ อ่า ตรงนี้นะครับก็คงจะต้องพูดคุยกับทางอ้อก่อนนิดหนึ่งว่า ความเป็นมาที่ต้องมามีแม่เหล่าวัวลาน นะครับ
อืม
เป็นยังไงน้องเล่าให้ฟังเป็นไง
ดั้งเดิมอืมผมชอบโบราณอยู่แล้วตั้งแต่รุ่นพ่อผม
ก็คือเล่นอยู่แล้วกับคนเพชรมาพูดง่ายเข้าใจอืมเป็นไง
ครับ ใช่ครับ ก็มันปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กครับพี่เพราะว่าผมชอบโบราณ
อืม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 
แล้วก็ ตั้งเริ่มจากศูนย์ขึ้นมา ที่สร้างแม่วัวนะผมไม่มีอะไรเลย
ก็คือเริ่มมีแม่เหล่าวัวลานนี่เริ่มจากศูนย์เลย
ครับ ครับเริ่มจากศูนย์
กี่ปีที่แล้ว
ตกสิบแปดปีเลยครับ
สิบแปดปีโอ้โห
ครับ
เริ่มมีแม่เหล่าวัวลานตั้งแต่อายุเท่าไหร่หรือเริ่มเริ่มมีตัวแรกเลย
เริ่มมีตัวแรกก็ประมาณ ยี่สิบยี่สิบเก้าปีครับ
อายุยี่สิบเก้าโอ้
อายุยี่สิบเก้า
อายุยี่สิบเก้าก็หมายว่าช่วงช่วง อ่าเห็นบอกเมื่อกี้ว่าเล่นโบราณด้วยก็หมายว่าช่วงตั้งแต่เด็กเล่นกับพ่อเงี้ยนะ
ใช่สิบเก้า
เล่นมา เล่นจริงจังมาที่ว่าเล่นโบราณเนี่ยดิวเล่นจริงจังตอนตอนไหนที่ว่าเล่นเป็นเรื่องเป็นราว
ก็
เพราะว่าเมื่อกี้ที่ท่านผู้ชมผมไปด้านหน้าไปดูตรงโบราณนิดนึงเห็นมีป้ายอ้อมะขามโพง
ครับ
ก็หมายว่าเป็นเป็นในพวงด้วย
เป็นในพวงเองครับ
นั่นแหละเริ่มจริงจังตั้งแต่ไหน
ตั้งแต่
ที่ว่าเป็นเรื่องเป็นราวมีวัวลานของตัวเองอะ
ประมาณ พอจบม หกก็เริ่มเริ่มเริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วใช่ไหมสิบแปดปีเนี่ยนะ
สิบแปดปี
สิบแปดปีนี่เป็นเป็นนายพวงแล้ว
ครับ
ขึ้นใช้ชื่ออ้อมะขามโพงเลย
ใช่ ใช่ครับ
โอ้แล้วตอนนั้น ตอนที่เป็นนายพวงแรกๆนี่ทีมงานของอ้อมะขามโพงมีประมาณกี่ทีม
มีก็เด็กในบ้านเลยครับทั้งหมดเลยไม่ไม่มีคนอื่นรวม
เนอะ ไม่มีคนอื่นรู้เลย
ไม่มีครับ
เด็กๆในบ้านก็หมายว่าแต่ละคนก็มีวัวลานคนละตัวสองตัวสามตัว
ใช่ ใช่ มาจับรวมกันแล้วก็
จะรวมกันก็
เฉลี่ยกันทุกอย่าง
เฉลี่ยกันทุกอย่าง
ครับ
ค่าใช้จ่ายพูดง่ายๆเนาะค่าใช้จ่าย
ครับค่าใช้จ่ายเฉลี่ยกัน
เฉลี่ยกัน ทั้งหมดมีวัวลานจำนวนกี่ตัวที่ว่าเล่นเป็นวัวลานแรกๆที่แรกเลยประมาณกี่ตัว
ที่ซ้อมมาอยู่ก็ห้าสิบได้มั้งครับ ครับ
ในหมู่บ้านมะขามโพงนี่นะ
ครับ
โอ้
ตอนตอนนี้พัฒนาขึ้นมีร้อยร้อยร้อยกว่าตัวครับ
<laughs> อู้
แล้วก็จับตัวเจ๋งๆเอาไปที่ไปเล่นกับเขา
อืมพูดง่ายคัดอ่ะคัดคัดเอาตัวที่จะไปสู้เขาได้อ่ะไป
ใช่ ใช่ครับ
อืมอืมอืมณตอนนี้ ที่ว่ามีโบราณแล้วก็เล่นโบราณมาด้วยที่ว่าตอนแรกนะนะจนมาถึงอายุที่ยี่สิบเก้าเนี่ยยี่สิบเก้าเนี่ยแล้วก็ มีโบราณ มีตัวไหนที่ว่าคนรู้จักก็ดอนมะขามโค้งเอ้ยอ้อมะขามโพงบ้าง
ก็มีลูกแต้มแล้วก็ ดางไฟดับ
ลูกแต้มด่างไฟดับ
ครับแล้วก็ลูกยัน
ลูกยัน
สามตัวหลักๆกัน
ถามตัวหลักที่คนรู้จัก
ใช่ครับ
อ่าอ่าลูกแต้มนี่ซื้อมาเนาะ
ซื้อลูกซื้อครับ
ซื้อมาเป็นเป็นบาทไหนตัวลูกแต้มเนี่ยครับ
เป็นบาลองครับพี่
ลูกแต้มตอนนี้ยังอยู่ไหม
เนี่ยครับอยู่
อยู่นะครับนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะ อ่าอินเสิร์ตภาพตัวนี้เนาะตัวกลางใช่ไหม
ครับ
ลูกแต้มเนาะ
ใช่ครับ
ซื้อมาซื้อมาเป็นเป็นวัวจังหวัดไหนซื้อมาจากจังหวัดไหน
ซื้อจะเข้าย้อยมาครับ
วัวเขาย้อยอ่ะพูดง่ายเนาะลูกเกิดเขาคงเป็นเป็นข้อนั้นเป็นเหล่าวัวลานเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืมซื้อมาตอนวัวอายุเท่าไหร่
ประมาณ สอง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 ขวบได้ครับ
สองขวบอืมก็หมายความว่าเป็นวัวซ้อมใช่ไหม
วัวซ้อมครับ
วัวซ้อมมาแล้วอ่ะ
ซ้อมแล้วครับ
อืมก็คงไม่แพงเท่าไหร่เนาะพวกนั้น
ซื้อหกหมื่น
สมัยก่อน พูดสมัยก่อนสมัยก่อนก็ยังแพงอยู่เนาะ
ครับ
เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเนาะโอ้ตั้งแต่เราเล่นแรกๆเลยอายุสิบยี่สิบประมาณยี่สิบหน่อยๆอะ
ใช่ครับหกหมื่น ใช่
โอ้เนาะ หกหมื่นก็ถือว่าราคาก็ไม่ไม่ต่างกับทุกวันนี้นะใกล้เคียงกันเลยฮะ
ใช่ครับ
เขาเป็นบาไหนตอนที่ว่าเล่นที่ว่าไปเจอ
เป็นบาลองครับ
บาลอง
ตั้งบาลองลานจริงคนแรกผมก็ตามเข้าไปซื้อเลย
เลออ๋อไปเจอหวานจริงด้วย
ครับ
อ๋อชนะไหม
ชนะครับ
ชนะเลยขอซื้อเขาเลย
ชนะตัวเก่ง
ตัวเก่งเลยอ๋อ
ครับ
อืมซื้อเลยบาลองหกหมื่น
ครับ
อืมอืมมาลูกแต้ม ลูกแต้มก็มามามาอยู่นี่ใช่ไหมมาอยู่นี่ก็เป็นบาลองยาวเลย
แล้วก็มา ใช่ ใช่ครับ
ผลงานก็เป็นไงบ้างบาลอง
ไม่เคยแพ้ใครเลยครับมีแต่คนยอมรับว่าไม่สู้ตัวนี้
เฮ้ย
ใช่ครับ
ลูกแต้มเนี่ยนะ
ครับ
ไม่เคยแพ้ใคร
ใช่ครับ
เขาเล่นตั้งแต่ กูง่ายตั้งแต่รุ่นรุ่นเล็กเลยเนาะสองขวบมันคือรุ่นเล็กอ่ะรุ่นเล็กแล้วก็มารุ่นกลางรุ่นกลางแล้วก็มารุ่นใหญ่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
รุ่นใหญ่เขาเล่นไหมรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่เขาเขา
ไม่ได้เล่นแล้ว
ไม่ได้เขาเล่นกับเจอกับพวกเสือบานบ้านไร่ไปที่เอ่อ ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
เที่ยวหนึ่งก็ชนะเสือบานบ้านไร่มา
อืมพูดง่ายเขาเล่นรุ่นใหญ่ครั้งเดียวอ่ะ
ใช่ครับ
ก็แต่รุ่นกลางนี่เล่นเยอะมากมากเลย
ใช่ครับ
อืมรุ่นเล็กรุ่นกลางอ่ะเล่นเยอะ
ใช่
อู้บาลองไม่เคยแพ้เคยโอ้โห เราเราก็เป็นไงพอพอจะบอกได้ไหม
เราที่
เราขอย้อยใช่ไหม
ที่มาที่ไปผม
ไม่รู้เลย
ผมได้เอ่อน้องสาวมันมาตวงแล้วก็พวก ปานขอแบ่งไป
เลอ
ขายไปแสนหนึ่งแม่ลูก
เลอ
ครับ
แบ่งมาได้น้องสาวมาน้องของลูกแต้ม
ครับ ครับ
ตอนนี้ลูกแต้มเอ้ยน้องของลูกแต้ม ตั้งปัจจุบันยังอยู่ไหม
อยู่ครับ
อยู่อยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่ปรานบุรีครับ
อยู่ปะอ๋อขายไปแล้วที่พูดเมื่อกี้นะ
ครับ
อ๋อ
แสน
แสนหนึ่ง
ครับ
เลอแล้ว น้องของลูกแต้มนี่ซื้อมา ได้ลูกแต้มมาแล้วมาซื้อน้องนี่ทิ้งระยะกันนานไหมถึงถึงไปซื้อ
ไม่นานครับ
ประมาณถึงปีไม่ถึง
ประมาณ
ประมาณปี
ผมเพิ่ง เพิ่งคนเพิ่งเพิ่งเจอแล้วก็เอาไปส่งเอาไปให้เขา ได้ประมาณปีนึงได้มาปีนึงได้
อืม อืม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  แล้ว ไอ้น้องของลูกแต้มนี่เขามีลูกกี่ตัวแล้วเราได้เก็บไว้ไหมเราก็
ผมไม่ได้เก็บไว้เลยให้ ให้ให้เขาไปเลย
เนอะ ตอนที่ขายไปเขาเขามีลูกมีอะไรยัง
ใช่มีแล้วครับติด
มีอ๋อลูกติดที่ว่าลูกอะไร
ลูกติดไปครับ
อ๋อลูกติดใช่ไหมอ๋อ ขายไปแสนแสนเท่าไหร่นะเมื่อกี้นะ
แสนเดียวครับ
แสนถ้วนเลยเนาะ
ครับ
โอ้โหเนาะ
แล้วก็
เสียดายที่ไม่ได้เก็บไว้เลยเนาะ
มันยังว่าพี่
มันยังไม่ได้หรือยังไม่ได้คิดอะไรตั้งเมื่อก่อน
<laughs> ใช่ยังไม่ได้คิดว่าจะมันมัน
ว่าจะจะมีลงไหมเราไม่ลงเรา
ใช่
ว่าตอนนั้นตอนที่ตอนนั้นยังเรายังไม่ได้มีเราอย่างนี้ใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ย
ไม่มี
ลองซื้อมาดูอะว่าไง
ใช่
อ๋ออืมอืมอืม
แล้วมาผมก็ตั้งหลักของผมคือว่าลูกเราลูกข้อของผมโดยตรง
โอ้ อื มอืมลูกแต้มบ่าลองไม่เคยแพ้กันเลยประมาณกี่ไฟต์ ประมาณประมาณ
สิบสิบกว่าไฟฮะเจ้าไฟก็เล่นกันตกหลักล้านนะพี่
สิบกว่าไฟต์ตั้งแต่รุ่นเล็กมาถึงรุ่นกลางนะ
ครับ ใช่
เขาเขาเล่นเขาเล่นอยู่กี่ปี
เจ้าของเล่น เล่นเล่นแค่สามล้านเองแล้วก็มาผมเล่นเจ็ดล้าน
เออ
แล้วก็ไม่มีใครมาสู้อีกเลย
พูดง่ายเอาไปร้านไม่มีคนกล้าจับอ่ะพูดง่าย
ใช่ครับ
คือเอาไปทิ้งกระเป๋าอ่ะเอาไปเสียกระเป๋าอ่ะ
ใช่ ใช่เขาชี้ไม่สู้ตัวเนี้ยตัวรองไม่สู้
โอ้ โอ้ก็หมายว่าโอ้ไป ไปได้เล่นแค่เจ็ดครั้งอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้เนาะเสียดายเนาะหมายว่าไม่มีใครไม่มีใครกล้าสู้อ่ะ
ใช่ครับ
อืมโอ้โหเนาะ โอ้
ก็
ไฟล่าสุด นานยัง
นานแล้วครับหลายปีเป็นสิบสิบ
เป็นสิบปี
สิบกว่าปีแล้ว
เจอเจอวัวจังหวัดไหน
เมืองเมืองกาญครับ
ชนะ
ชนะเมืองกาญ
อืมจะจำได้ไหมกี่รอบ
น่าจะสามสิบกว่ารอบ
สามสิบกว่ารอบนะบ่ารองชนะเลยเนาะ อืมอืมอืมเจอไฟต์หนักๆไหมลูกแต้มเนี่ยที่ว่าใช้หนักๆที่ว่าเจอ
ก็หนักอยู่ครับ
นึกรู้รู้ว่าเรียกว่าหนักทุกไฟต์
เจอเจอของดีทุกไฟเลยครับ
เจอทุกไฟต์
ครับ
ส่วนใหญ่จะเจอวัวจังหวัดไหน
จังเมืองกาญทุกทุกเที่ยวเลยครับ
เมืองกาญทุกไฟต์เลยใช่ไหม
ครับ
โอ้ เก่งนะครับลูกแต้มนะครับท่านผู้ชมตามที่อ้อเขาพูดนะครับถือว่าเป็นวัวตัวบัวรองตัวเก่งตัวหนึ่งนะ
ใช่ครับใครใครก็รู้ครับว่าตัวนี้เก่ง
ก็เลย อืมถ้าบอกว่าลูกแต้มของอ้อมะขามโพงนี่รู้จักเลย
ครับ ใช่ครับ
โอ้ก็ถือว่าวัวสร้างชื่อเนาะก็เลยต้องเก็บไว้อะคือการเลี้ยงเขาเสียที่นี่เนาะเพื่อนไงเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เสียที่นี่เลยนะครับตัวนี้นะครับโอ้ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมโอ้ตก ไม่มีใครสู้อ่ะพูดง่าย
ครับ
อืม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  โอ้นอกจากลูกแต้มนะสร้างชื่อ ตัวต่อไปตัวไหนที่ว่า
ก็
ไอ้ตัวไหนไอ้ไอ้ไอ้นั่น
อ่า ดังดังไฟดับพี่
อ่าด่างไฟดับอ่าด่างไฟดับเป็นไงเป็นเป็นวัวจากที่ไหน
จากลูกโคกครับ
ลูกเกิดที่นี่เลย
ครับ
ก็หมายความว่าด่างไฟดับเนี่ยตอนที่ว่าบอกว่าเกิดมีลูกอ่าเป็นลูกคอกเป็นลูกเกิดของที่นี่
ครับ
ก็หมายว่าเรามีฝูงแล้วตอนนั้น
ใช่ครับตั้งฝูงแล้วครับ
ตั้งฝูงแล้ว
ตั้งฝูงได้ประมาณตกห้าปีครับ
ห้าปี
ครับ
ก็มีด่างไฟดับมาเลย
ใช่ครับ
บ่าไหนด่างไฟดับเนี่ย
บานอกครับ
บ่านอกเลย
ใช่ครับ
เป็นไงผลงานเขา
ก็ผูกเที่ยวแรกก็พวกก็ดับไฟเลยพี่ <laughs> เขาโกงง่ายๆเลยครับครับ
ทำไมอ่ะ อ๋อ อืมอืมพูดง่ายครับก็คือมีมีมีตุกติกก็ได้ง่าย
ใช่ใช่ครับ
เออมีมีมีตุกติกในการในในเกมมาเพื่อ
ถ้า ใช่ครับถ้าไม่ตกติกผมก็ได้กับหลักกับล้านพี่เจ็ดแปดแสน
อืม อืม อืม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 
ครับ
ไฟที่ว่าเป็นไฟแรกของเขาหรือเปล่าที่ว่าเป็นรุ่นไหนที่เขาเล่นที่ว่าไฟแรกที่ว่าเล่นไฟดับเนี่ย
ใช่ครับ ฟันท้ายคู่หน้าครับ
มันถ่ายคู่หน้าก็ประมาณสามสี่สี่เนาะ ถ้า
ประมาณสองปี
สอง
สอง
เริ่มเริ่มถ่ายใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเริ่มถ่ายถ้าเริ่มถ่ายฟัน
พอฟ้า
ฟันฟันคู่หน้าก็มันมีสองซี่เนาะ
ใช่ครับ
ก็ถ่ายเขาก็ประมาณสามปีเนาะ
ใช่ครับ
สามปีสองสามปีอะประมาณเนี้ย
ใช่
โอ้ก็เป็นรุ่นรุ่นเล็กนี่เนาะ
รุ่นเล็กจิ๋วครับ
รุ่นเล็กจิ๋ว จะมาทางจิ๋วอะเนาะ
ใช่ครับ
อืมอืมอืมโอ้ไฟดับเลย
<laughs>
โอ้พูดง่ายเนาะจะได้ พูดง่าย เราไฟที่สอง
ไฟที่สองก็ก็มีคนใหญ่คนบางแก้วเข้ามาขอซื้อเลย
มาขอซื้อเลย
ครับ
เอ้เขายังไม่เคยเห็นฝีเท้าอ่ะ
เขาไม่เขาเชื่อเขา ปากต่อปากพี่ครับ
แล้วก่อนหน้าที่ก่อนที่เป็นไฟดับเราไปซ้อมให้ใครเห็นเลยหรืออะไรไหม
ทำลองเที่ยวหนึงครับหนองพับ
น้องพักขอไปทำลองเห็นที่หนึ่งแล้ว
ใช่ ทำลองก็ได้เก้าเก้าสิบแปดรอบ
เข้าสิบแปดรอบ
ชนะ
โอ้ ไม่ไม่ใช่บาถนัดเขาด้วยนะมันเป็นเป็นความถนัดบานอกใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่เขาเก่งบานอกมากกว่า
เออ
ทีนี้คืนนั้นมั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 นไม่มีมันมันไม่เด็กในบ้านเด็กในทีมงานมันมันไม่ตั้งกันแล้วก็เอาดังไปดับตั้ง
โอ้ อ๋อหาวัวตัวตั้งไม่ได้
ใช่ครับ
ก็คือเอาที่ไปเสียบแทนเฉยๆอ่ะ
ใช่
ดันชนะอีก <laughs> โอ้โห
มันมันเก่งทั้งสองบาร์บาร์ไหนก็ได้ครับ
อืมบาไหนก็ได้มันเถอะแต่ที่เรามั่นใจคือบานอกอะพูดง่าย
ใช่ครับ บาร์นอกเก่งเก่งมากครับ
ก็คือเราคือเชื่อขนมกินได้อะพูดง่าย
ใช่
โอ้โหเนาะ โอ้ด่างไฟดับนะครับลูกเกิดที่นี่นะครับ
แล้วก็
เออเดี๋ยวแล้วด่างด่างไฟดับนี่
เออ ยัน
แม่เขาอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่ในฝูง
อยู่ที่อยู่ในฝูงเนาะ
ครับ
แม่เขานี่มีน้องมีลูกกี่ตัวแล้วตอนนี้
มีมีน้องตัวผู้ห้าตัวครับลูกน้องตัวเมียตัวเดียว
น้องตัวเมียตัวเดียวโอ้ตัวผู้ห้าตัวเลยแล้วห้าตัวไปไหนหมดแล้วตอนนี้
ครับ ครับ ขายเริ่มต้นที่สองสองหมื่นสองหมื่นห้าขึ้น
สองหมื่นห้าเลย
ครับ
อืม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  พูดง่ายไปหมดแล้ว
ครับ
อืมแล้วก็มีน้องตัวเมียตอนนี้น้องตัวเมียเขาก็อยู่พูดง่ายพูดง่ายไม่ขายอย่างว่าเนาะ
อยู่ครับ ใช่ครับเขาให้กันแปดหมื่น
แม่ขายก็เก็บไว้ ให้แล้วแปดหมื่น
ครับไม่ไม่ได้เปิด
เมื่อคือปล่อยให้เก็บไว้ที่นี่อ่ะพูดง่าย
ครับ
อืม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 นี่นะครับด่างไฟดับบาดอกผลงานกี่ไฟ ผลงานเขา
บ้านนอกไฟเดียวครับ
ไฟเดียว
บ้านรองบ้านรองไฟหนึ่งแล้วก็ ใส่บาร์สี่บาร์สามหลายเที่ยว
บาสี่บาสามหลายเที่ยวเลยเอ๊ะบานอกทำไมได้ได้แค่ไฟเดียว
ครับ ก็
หาคู่ต่อสู้ไม่ได้ไง
ผม หาได้แต่ว่าผมผมไม่รับเลยตั้งแต่โดนมาผมก็ไฟดับมาผมก็ผม
อ๋อ เราคือไม่มั่นใจอ่ะคือไม่มั่นใจไม่มั่นใจแล้วก็เลยเอาเราไปตั้งบาสามบาสี่เนี่ยก็ไปไปช่วยเพื่อนช่วย
ใช่ครับ ใช่
ดีกว่า
ดีกว่าครับ
อืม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 โอ้เนาะแต่ถ้าถ้าเป็นบานอกเนี่ยถ้า พูดถึงความมั่นใจนี่มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ ทางไฟดับเนี่ยถ้ามั่นใจ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
็
ร้อยเปอร์เซ็นต์กี่
เอาไปสิบเปอร์เซ็นต์พอพี่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ
ใช่ครับ
มีมีสิทธิ์ชนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ใช่ใช่
อืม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 โอ้เนาะ ต่างไฟดับนะครับเนี่ยตัวไหนนะ ตัวไหน
อยู่ที่ผู้ใหญ่เอกบางแก้ว
อ๋อขายไปแล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อขายไปแล้วแล้วผมคิดว่ายังอยู่
ครับ
อ๋อ
ดังไปดับขายไปแสนแสนเก้า
อ๋อแสนเก้านานยังครับเนี่ย
ตกห้าหกปีครับหก
ห้าหกปี
ครับ
ห้าหกปีแสนเก้าอืมก็ไม่เอาเรื่องกันเนาะ
ครับ
ก็คือก่อนโควิดไปโน่นเนาะ
ใช่
ก่อนโควิดขายเขาก็อายุเท่าไหร่อายุวัว
ประมาณ
รุ่นกลางแล้วเป็นรุ่นกลางไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ สี่ปี
ประมาณสี่ปีนะกำลังวิ่งเลยอ่ะ
ครับ
อืมอืมอืมผมไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมผมไปถ่ายของผู้ใหญ่เอ็ก เอ่อบางแก้วผมไม่แน่ใจผมได้ถ่ายไอ้ดักไฟดับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ใช่ครับ
ผมผมก็ลืมเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปดูเทปอีกครั้งหนึ่งแต่มันหลายพูดง่ายมันหลายหลายวัววัวเยอะพูดง่ายไปถ่ายแล้วก็จำได้มั่งไม่จำไม่ได้มั่งนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูเทปอีกรอบหนึ่งว่าผม
อืม
ไอ้ไอ้ด่างไฟดับมีไหมถ้ามีที่เทปของของอ่าผู้ใหญ่เอ็กบางแก้วผมจะแทรกแทรกรูปให้ดูนะครับว่าด่างไฟดับเป็นไง
แล้วก็ตัวเซไอ้ลูกยันเซตองคลองยาง
ลูกยัน เสียตองคลองยาง
ครับนครปฐมนั่นลูกเกิด
อืมอืมอืม ลูกเกิดที่นี่เนาะ
ใช่ครับ
ลูกเกิดที่นี่แค่ตัวนี้ขายไปนานตัวนี้
นานแล้วครับไข่รุ่นตั้งแต่รุ่นเล็ก
เป็น
สี่หมื่น
รุ่นเล็กเลยใช่ไหมสี่หมื่น สี่หมื่นขายไปตัวนี้เป็นบาทนะตอนที่เราตอน
บ้านรองครับ
บาลอง
ครับแต่ตอนนี้เกงบานนอก
อืมตัวนี้เก่งบานอกใช่ไหม
ครับ
อืมอืมอืมหลายปีแล้วตอนนี้ตอนนี้คนเล่นอยู่เปล่าไม่รู้เนาะ
เล่นครับ
ยังเล่นอยู่อ่ะยังก็ได้เป็นรุ่นรุ่นรุ่นกลางเนาะ
มันมันก็รุ่นเดียวกับอ่าไอ้ยันรุ่นเดียวกับดังไฟดับ
เออรุ่นเดียวไก่ด่างไฟดับด่างไฟดับอืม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 ก็ยังเล่นอยู่เนาะทั้งคู่เนาะ
ใช่ แล้วก็มามาเกิดดางน้ำฝนตัวเมืองการตัวพังตุ ที่ลูกคอก
ด่าง ด่างน้ำ